รีวิว Honkai Star Rail patch สามจุดศูนย์ นะครับผม โดยในครั้งนี้ผมจะมารีวิวเนื้อเรื่อง Honkai Star Rail patch สามจุดศูนย์ นะครับ เตือนก่อนว่าการรีวิวครั้งนี้เป็นการรีวิวที่มาจากตัวของเราเองนะครับผม ถ้าไม่พอใจหรือคิดต่างยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ เพราะผมก็เชื่อว่าคลิปนี้คงจะมีคนคิดเห็นต่างกันกับผมเยอะมากแน่ถ้าถ้าเกิดให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ Honkai Star Rail สามจุดศูนย์ ในครั้งนี้คือความใส่ใจที่หายไปและการเล่าเรื่องที่ไม่กระชับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อหลักๆนะครับในการรีวิวในครั้งนี้คือเนื้อเรื่องและการนำเสนอ โดยตัวของเนื้อเรื่องนะครับโดยรวมๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบเนื้อเรื่องของเราเนี้ยเหมือนเราไปกินโอมากาเสะแต่ความอร่อยอะครับดันมีแค่ main course แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาหารจานรองๆอะครับที่ก่อนจะไป main course อะมันปรุงออกมาได้ไม่ค่อยอร่อย คือการเล่าเรื่องของดาวเนี่ยเป็นปัญหาของดาวนี้เลยก็ว่าได้ พอเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเทพกรีกอะครับไม่ว่ายังไงอะเราฟังหรือเราอ่านยังไงมันก็สนุกเพราะมันเนื้อเรื่องที่แบบมันแซ่บอะครับในเรื่องมันนะนะแต่คราวนี้ครับการเล่าเรื่องบันดันผลักเว้ยมันผลักคนเล่นให้ออกจากความสนใจเนื้อเรื่อง เพราะผมรู้สึกว่าเป็นการเล่าที่มีความย้ำคิดย้ำทำอยู่สูง เช่น การเล่าเรื่องจุดกำเนิดของดาวอะซึ่งมันแบบมันเล่าเรื่องซ้ำไปซ้ำมาอยู่บ่อยมากเลยอะครับผมเออคือ เขาเล่าหลายรอบมากๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งสองครั้งอะพอแล้ว แต่ตอนนี้เขาย้ำหลายครั้งมากๆเลยนะครับจนมาทำให้ความน่าสนใจของเนื้อเรื่องถูกกลบไปด้วยความน่าเบื่อของลำดับการเล่าอะครับและความเร็วในการเล่าเรื่องเองก็เป็นปัญหาคือผมรู้สึกว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างช้าและอืดจนเกินไปอืดโดยไม่จำเป็นนะครับผมแต่ก็ต้องชมนะคือว่าถึงการเล่าเรื่องมันจะอืดหรือน่าเบื่อยังไงสำหรับผมอะบทสรุปและจุดพีคของเรื่องราวก็ทำออกมาได้น่าตื่นเต้นอืมจนเอาผมแบบขนลุกได้เลยเออตอนจุดพีคนะแต่กว่าจะไปถึงจุดพีคอะครับมันมีน้ำที่เยอะเกินไปจนมันผลักความสนใจของคนเล่นอย่างผมออกมานะครับผมแล้วอีกข้อเสียหนึ่งเลยของเรื่องในแพ็คนี้นะครับคือบทตัวละครที่สลับไปมาแบบไม่กลมกล่อมยังไงคือในตอนนี้จะมีในเรื่องของบทสลับตัวละครไปหาอากิอาและเฮอร์ตาใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นการสลับเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันสลับออกเนื้อเรื่องออกมาได้ขัดจังหวะและขัดอารมณ์คนเล่นอืมยังไงอย่างตัวละครของเนื้อเรื่องอากิอาครับบางเพื่อนได้รับพลังผ่านใหม่อย่างเมมมาใช่ไหมหรือก็คือผ่านความทรงจำมาเรากำลังแบบเฮ้ย เชื่อเราได้พลังใหม่มาแล้วว่าเราแบบอยากเนื้อเรื่องต่อละอยากไปต่อละเขาตัดชุบและกลายเป็นว่าเราไปเล่นบทของเนื้อเรื่องอากิอาที่เราอุตส่าห์ได้พลังใหม่มาเราก็คาดหวังว่าเราจะเดินทางไปเพื่อสู้บอสต่อเราคาดหวังเลยเราจะเดินหน้าไปต่อแต่เขาตัดฉับไปหาอากิอาซึ่งอากิอาฮะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการที่เราจะไปสู้บอสต่อเลยเพราะว่านางนั้นเฝ้าเป็นคนเฝ้าเมืองอยู่แล้วก็กลายเป็นว่าอารมณ์ที่คนเล่นกำลังพุ่งพล่านนะครับว่าเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยถูกตัดแล้วมันทำให้ความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องมันถูกลดทอนลงครับผมถ้าเกิดเป็นผมผมจะแก้บทของอากิอาตรงนี้ให้แบบมาเป็นบทนี้ก่อนที่เราจะไปได้รับพลังใหม่หรือเป็นบทในเรื่อง quest สีม่วงไปเลยก็ได้อะไรอย่างนั้นนะครับส่วนต่อไปในเรื่องอีกอันนึงคือของเฮอร์ต้าคือของเฮอร์ต้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันในเรื่องดีละแต่ปัญหาคือเขา วางผิดจุดอีกแล้วคืออะไรเนื้อเรื่องของเฮอร์ต้ามันจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่เราจะเห็นไพนอนไปเอาพลังไฟใช่ไหมล่ะครับเอ้ยไปรับพลังเทพไปแหละความจริงๆแล้วเนื้อเรื่องบทของเฮอร์ต้ามันควรเป็น epilogue หรือก็คือเป็นบทส่งท้ายด้วยซ้ำแบบดาวดาวแบบเพนาโคนี่อะครับที่ว่าเนื้อเรื่องหลักเคลียร์เสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนมุมมองไปตัวละครตัวอื่นที่เราพอไปเห็นโรบินถูกแทงเสร็จเราก็ตัดภาพไปหาซันเดย์อย่างนั้นนะครับมันคือบทของเฮอร์ต้ามันควรจะเป็นเหมือนบทของซันเดย์ในตอน สองจุดศูนย์ คือเราถูกตัดทิ้งเป็นตอนใน epilogue ก็คือตอนบทส่งท้ายไม่ใช่มาคั่นเนื้อเรื่องระหว่างเนื้อเรื่องที่กำลังจะเล่ามันควรจะเป็นแบบนั้นนะครับผมโอเคในหน้าของเนื้อเรื่องเลยผมจะสรุปว่าเนื้อเรื่องมันดีแต่การเล่ามันทำให้คนเล่นไม่อินตามครับผมโอเคต่อไปคือคือการด้านนำเสนอนะครับการด้านนำเสนอเนี่ยจะเป็นการพูดถึงองค์รวมๆของ patch นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น gameplay cutscene หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอื่นๆที่ผมจับออกมาได้นะครับผมอย่างแรกเลยคือ gameplay เพราะฉะนั้นเกมเราก็ต้องเล่นให้สนุกเพราะฉะนั้น gameplay คือเรื่องสำคัญ gameplay ของ patch ดาวเนี้ยครับผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบส่วนไหนที่ไม่ชอบทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือเป็น puzzle การต่อสู้ที่วางลูกน้องออกมาเยอะเกินไปโดยไม่จำเป็นคือระหว่างทางอะครับเราจะเจอลูกน้องออกมาระหว่างทางที่เยอะเยอะแบบเยอะมากๆเยอะจนแบบใส่มาอะไรขนาดนี้ครับมันจะมันรู้สึกอย่างนั้นตอนเล่นเลยนะคือตัวของผมอะใช้พี่เมย์ในการผ่านถ้าเกิดผมไม่ใช้พี่เมย์ในการผ่านผมว่าผมจะต้องเล่นเพิ่มอีก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในการต่อสู้ข้างทางได้เลยครับแล้วไหนจะมี puzzle ที่บอกตามตรงนะผมไม่ชอบ puzzle ของดาวนี้เลยคือปกติผมเป็นคนชอบ puzzle ของ Star Rail มากๆเพราะว่าระหว่างทางที่ก่อนจะมาดาวเนี่ยครับไม่ว่าจะ patch หนึ่งหรือ patch สองอะ puzzle ของ Star Rail ทำออกมาได้สนุกและกลมกล่อมพอดีไม่เยอะไม่น้อยเกินไปอยู่ในจุดที่โอเคแต่ดาวเนี้ยมันไม่ใช่ผมรู้สึกเลยว่า puzzle ของดาวเนี้ยมันเยอะจนเกินไปเยอะและไม่สนุกด้วยซ้ำอะครับคือเยอะแต่สนุกโอเคแต่นี่คือเยอะแต่ไม่สนุกเพราะอะไรอย่าง puzzle ดาวเนี่ยครับมันจะมีที่ผมไม่ชอบนะจะมีอยู่สามอันคือ puzzle กลิ้งหิน puzzle มือบินและไอ puzzle จับไอตัวม่วงอะครับไอ puzzle สามอันเนี้ยคือ puzzle จุดอ่อนของดาวนี่เลย puzzle กลิ้งหิน มันไม่มีอะไรเลยมันแค่ให้เรา ย้อนเวลาหินแล้วเราก็ไปอยู่ในจุดที่มันควรอยู่อะไรงั้นอะมันก็แค่นั้นเลยครับซึ่งมันช้ามันอืดมันแบบมันไม่จำเป็นต้องอืดขนาดนั้นอะมันเราเราควรที่จะย้อนย้อนเวลาให้มันเร็วกว่านี้แบบปุ๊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 บอะไรเลยก็ได้อันนี้มันคือค่อยๆค่อยๆซึ่งช้าเกินไปมันน่าเบื่อต่อไป puzzle มือบิน puzzle มือบินเนี่ยเอาจริงนะมันคือ puzzle ที่ไม่ไม่อยากเรียก puzzle ด้วยซ้ำมันคือแค่เราเอามือมาเปิดทางต่อเพราะอะไรมันแค่เอามือมาเป็นสะพานหรือเอามือมาจับวางของจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งมันเป็น puzzle ที่มันมันไม่ทำให้คนเล่นได้คิดอะมันเป็นแค่มันเป็นแค่เป็นการเพิ่มเวลาในการเล่นนะครับมันไม่ใช่ puzzle ที่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออไอจุดเนี่ยแม่งค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยครับแล้วแย่สุดๆคือไอตัวจับตัวม่วงไอจริงๆไอตัวจับตัวม่วงเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องหลักอะเนาะมันเป็นการเก็บกล่องแต่เขาก็วางกล่องไว้ในเรื่องหลักไงเราก็ต้องนับรวมได้แหละเพราะว่ามันก็เป็นการที่แบบเขาวางต่อหน้าเราไว้อะเออพอเราเก็บตัวม่วงเสร็จปั๊บเรารู้สึกเฮ้ยเชี่ยแม่งโผล่มาอีกแล้วอ่ะเพราะอะไรมันช้า มันอืดแล้วมันไม่ท้าทายอะไรเลยอะครับ คือมันแค่กด spacebar หยุดกด spacebar หยุดแค่นั้นเลยอะครับ มันมันไม่จำเป็นนะครับ ที่ว่าจะต้องมีไอตัวม่วงตัวนี้ออกโผล่ออกมาก็ได้ คือทำแบบเหมือนไอตัวถังขยะในดาวเก่าอย่างเดียวอีกคือถังขยะดาวเก่าเราแค่คุยแล้วเราตอบผิดเราก็สู้ใช่ไหมครับ แต่ไอตัวเนี้ยเราต้องย้อนเวลา ถ้าเกิดเราคุยกับมันแล้วเราตอบผิด เราก็ต้องสู้ ถ้าเกิดตอบถูกเราไม่ต้องสู้ทำไมเขาไม่ทำให้กลายเป็นแค่ตอบแล้วพูดคุยไปเลยแล้วเขาจะให้เสียเวลามาย้อนเวลาทำไมทั้งที่เอาจริงไหมมันไม่สนุกอะครับอืมแต่ถึงจะมี puzzle ที่บทไปยังไง แต่ผมก็ต้องชมนะว่า puzzle ที่สนุกก็มีอย่างเช่น puzzle แพะ อันนี้สนุกมาก puzzle แพะผมชอบมาก มันทางได้คิดทางได้แบบจินตนาการนะฮะได้ลองผิดลองถูกว่าเอ้ยทำแบบนี้แบบนี้แบบนั้น puzzle แพะเนี่ยผมเลยชมว่าสนุกมากกับอีก puzzle ก็คือไอ้ puzzle วางเลขาคณิตนะครับที่ให้เป็นรูปตามที่เขากำหนด อันนั้นก็สนุก อันนั้นผมชมเลยว่าสนุก อืมผมเลยคิดว่าอยากได้สอง puzzle สองอันเนี้ยเอามาอยู่ในเรื่องหลักแทน puzzle อื่นๆสามอันที่ผมกล่าวมาที่มันไม่สนุกอะครับ ต่อไปคือ cutscene ตัวของ cutscene เนี่ยผมบอกเลยนะ ผมรู้สึกเลยว่า cutscene ทำออกมาได้ค่อนข้างจะอยู่ในมาตรฐานของ cutscene ของ Star Rail เลยก็ว่าได้คือก็สนุกอะครับเอาทำออกมาได้ดี แต่ปัญหาคือไม่ใช่ว่า cutscene ทำดีไม่ดี แต่เขาไม่ทำ ที่ผมจะบอกคือ cutscene ที่มีอยู่ดีอยู่แล้ว โอเคทำต่อไป แต่พั cutscene บางอันนะครับจำเป็นต้องมีแต่เขาดันไม่ทำยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย ตอนทิบบี้ทิบบี้น้องบอกว่าจะบรรเลงเพลงให้เราฟังใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็คิดแล้วโอ้โอเค จะเป็น cutscene เล่าเรื่องในอดีตขึ้นเป็น cutscene สอง ดี นี่นั่นใช่ไหมไม่ใช่สิ่งที่เราได้ครับ มันคือน้องมีเสียงพิณอยู่ background แล้วเราก็พูดเฉยๆเลย ซึ่งแบบผมผมตอนแรกผมฮะเลยแบบ เฮ้ย แล้วเอ้าทำไมทำไมถึงไม่ทำเป็น cutscene ทำไมทำแค่พูดทั้งที่ปกติ Star Rail ไม่น่าจะทำแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาลดต้นทุนหรืออะไรทำไมฉากเนี้ยมันควรจะเป็น cutscene แต่เขาไม่ทำ cutscene อันนี้ผมงงมากๆนะครับผม ผมเลยรู้สึกว่าแบบ เสียดายเสียดาย อีกอย่างคือหัวข้อต่อไปครับคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมจะพูดอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือภาษาที่ใช้คือภาษาของดาวเนี่ยครับ ผมจะไม่บอกว่าเป็นข้อเสียนะ อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับ ภาษาที่ใช้เนี่ยเป็นเป็นคนยุคอดีตอย่างกรีกนะครับเขาเลยจะวางการพูดคุยที่แบบภาษาจะแบบเว่นเวอร์หน่อย จะมีความคำศัพท์เฉพาะเยอะอะไรเงี้ย มันเป็นการพันธนาอะไรเยอะครับ มันทำให้อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนตัวผมเองก็เฉยๆ คือไม่ได้ไม่ชอบหรือว่าชอบเฉยๆนะ เออ คือบางคนจะชอบก็น่าจะชอบไปเลยครับ แบบพูดพูดคุยภาษาอดีตไว้แบบพูดคุยคำศัพท์ยากๆ หรือว่าพูดคุยอะไรเงี้ยอาจจะชอบกัน แต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันเข้าใจยากหรือว่าบทภาษาบางอย่างมันเว่นเวอร์เกินไปอะไรเงี้ยผมแล้วแต่คนเลยแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาษาที่ใช้มันก็ โอเคอยู่ มันรู้สึกนำเสนอความเป็นอโฟเลียสได้ดี คือเป็นคนยุคเก่าอะครับ อืม โอเคอยู่ อืม อันนี้ไม่ไม่ติอะไร ติอีกจุดหนึ่งนี่ครับ จุดติสุดๆเลยที่ผมแบบ โอ้โห เห็นครั้งแรกแล้วผมต้องพูดจริงๆ คือ เอ็น พี ซี ทำออกมาห่วยมากรอบนี้ เอ็น พี ซี แบบ เอ็น พี ซี ในเรื่องเดินดำเนินในเรื่องนะ คือผมไม่เข้าใจเว้ยว่า เขาปล่อยผ่านมาได้ยังไง คือมีสองตัวที่เห็นได้ชัดเลย มีตัวหนึ่ง เอ็น พี ซี แปะหนวด หนวดไม่เข้ากับหน้าตาตัวละคร คือมันเป็น เอ็น พี ซี ที่แบบ เห็นครั้งแรกผมแบบ ฮัลโหล เฮ้ย เอางี้จริงเหรอ <laughs> อีกตัวหนึ่งเลยครับ เอ็น พี ซี สีหนวดไม่ตรงสีผม อันนั้นผมเห็นแล้วโคตรตลกเลย ผมตลกมากๆ ตอนเห็นผมแบบ เฮ้ย ทำไมถึงเขาปล่อยผ่านมาได้ยังไงอ่ะ การที่แบบ ผมรู้สึกว่าเป็นการปั้นโมเดลที่ไม่เป็นไม่ลงทุนเลยครับ คือจะบอกว่า เฮ้ย สีผมมันสีผมงอกไง แล้วหนวดไม่งอก เออ คนจริงๆอ่ะ ผมงอกแล้วหนวดก็งอกตามครับผม เออ คือผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นการปั้น เอ็น พี ซี ที่แย่ มากๆ แย่กว่าหน้าซ้ำอีก อันนี้คือ ปั้นแบบไม่ไม่ใส่ใจอะครับสำหรับผมเลยนะ เออ ผมรู้สึกว่าแก้ตอนแก้ได้จะดีมากๆ เอ็น พี ซี ที่แบบอย่างเงี้ยครับ แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยครับ ผมจะเรียกว่าเป็นข้อเสียหรืออะไรก็ จะว่าไงดี ข้อสุดท้ายเนี่ย ผมจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียสำหรับคนอื่น แต่เป็นข้อเสียสำหรับผมก็ว่าได้ คือผมไม่ชอบดีไซน์บอส ผมรู้สึกว่าบอสนิคาดอร์เป็นบอสที่ผิดหวังในการดีไซน์สำหรับผม คือบอสนิคาดอร์เป็นผมจะอิงให้ว่านิคาดอร์เนี่ยเป็นเทพของสปาร์ตันนะครับผม เพราะอะไร เพราะประเทศของสปาร์ตันเนี่ยคือประเทศเคมนอสเป็นประเทศของนักรบ แล้วมีเมเดย์ที่ทุกคนเห็นครั้งแรกจะรู้เลยว่ามันเนี่ยนั่นคือนักรบชัดๆนะครับ ซึ่งพอเป็นนักรบเราจะนึกถึงสปาร์ตันใช่ไหมล่ะหรือก็คือ อิงมาจากเอลิสอะไรก็ว่าได้นะครับผมอะไรอย่างนั้น ซึ่งในความคาดหวังของผม ผมอยากเห็นบอสนักรบที่แบบมีความกล้าม มีความนำเสนอกล้ามเนื้อนำเสนอความเป็นแบบ ความเป็นชายนำเสนอความนักรบอะครับ เอออะไรอย่างนั้นอะแต่สิ่งที่เราได้คือ <laughs> มันคือหุ่นยนต์ตัวบางอะผมแบบผมเห็นดีไซน์บอสแล้วผมผิดหวังมากเลยผมแบบ โอ้โหทำไมถึงทำดีไซน์ออกมาแบบเนี้ยคือ ถ้าเกิดเป็นบอสที่เกี่ยวกับเขาเรียกนะถ้าเกิดดีไซน์แบบนี้คาดอเป็น เป็นบอสที่เกี่ยวกับนักปราชญ์เลยอะไรเงี้ยผมจะโอเค ผมจะชอบเลยมันคือหุ่นยนต์ไงแต่อันนี้สิ่งที่เห็นคือมันคือหุ่นยนต์ที่แบบตัวบางอะมันมันไม่ใช่นักรบสำหรับผมในมันไม่ใช่นักรบในอุดมคติของผมอะครับ เออเข้าใจเข้าใจกันเนาะถ้าอะแต่ถ้าเกิดจะให้แก้ดีไซน์สำหรับตัวผมเองนะต่อให้แบบอะถ้าเกิดจะเป็นหินอ่อนอยู่ก็ตามอะอยากเห็นเป็นหินอ่อนที่มีความกล้าม ความยิ่งใหญ่ของอาวุธ ความยิ่งใหญ่ของชุดเกราะอะไรอย่างนั้นนะครับเป็นหินอ่อนที่แบบมี ทองเหลืองทองแดงหรือว่าเป็นทองอยู่แซมอยู่ตามตัวอะไรเงี้ยแล้วอยากเห็นเขาถือโล่ถือหอกมาต่อสู้ยืนยืนต่อสู้กับเราอะครับ เออแต่ครั้งนี้มันแบบผมรู้สึกว่าแบบ ทำไมถึงใช้ choice ดีไซน์แบบนี้มันทำให้ผม ผิดหวังในการ สู้บอสครับเอาพูดจริงๆเลย สรุปแล้วครับ Star Rail รอบนี้ผมค่อนข้างผิดหวังเพราะผมได้รับความคาดหวังมาเยอะจากเพนาคอนี่เพราะเพนาคอนี่เนี่ยมันคือ peak cinema จริงๆมัน peak จริงๆมันดีจริงๆจนเรารู้สึกว่าเออ Star Rail เจอจุดของตัวเองแล้วเว้ยเจอทางของตัวเองแล้วเว้ยเพราะฉะนั้น สามจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นข้อพัฒนาจะเป็นจุดพัฒนาของเขาว่าเขาจะ peak ขึ้นไปได้อีกยังไงแล้วเขา แบบยิ่งสัญญาอีกว่า เจ็ดถึงแปด patch ใช่ไหมที่จะเล่าเนื้อเรื่องต่อของดาวนี้แบบยาวๆครับมันทำให้เราคาดหวังเลยว่าโอ้โหเนื้อเรื่องมันต้อง peak แน่ๆเนื้อเรื่องมันต้องสุดแน่ๆโอเคเนื้อเรื่องดีจริงแต่การเล่าเรื่องไม่ดีตามมันทำให้ผมอะครับลุ่มๆดอนๆใจแล้วว่าเฮ้ยเชี่ยดาวนี้มันมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปตลอดผมกลัวว่ามันจะเบื่อครับเออผมกลัวมันจะแบบมันจะเออเมอเมองั้นเนี่ยครับเขาอุตส่าห์ใช้สิบสองวีรชนจาก Honkai Impact Third นะครับนั่นแหละครับเขาดัน ทำออกมาได้น่าผิดหวังสำหรับผมใน patch นี้นะครับผมเลยจะตัดคะแนนไปที่หกทับสิบครับผมผมให้ได้แค่นี้จริงๆครับผม